ครับพี่น้องเกษตรกรครับขณะนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับ มายืนอยู่ที่ นั่งอยู่ที่นาข้าวนะครับ มาดูครับนี่คือข้าวก็เรียกว่าข้าวงามใบตั้งครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใบตั้ง ใบแข็งต้นแข็งครับ อันนี้นะครับ ไม่ได้งามใบปกนะครับ อันนี้จะป้องกันหนอน วางไข่หนอนกอและเชื้อรา ได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้งามใบตั้งแดดจะส่งครับ ถึงทุกที่ครับหนอนจะไม่มาวางไข่นะครับ นี่นะครับสุดยอดไหมครับนาข้าวที่ฉีดโสมแดงครับ นี่ครับรอยละเลี้ยวแวบเข้าไปนี่ครับ <laughs> ชัดเจนไหมครับนี่ครับงามใบตั้งเป็นอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องไปตัดใบครับ ไม่ต้องไป ไล่ตัดยอดข้าวนะครับ อันนี้แตกกอดีครับ แล้วออกข้าวสุดปลายซังครับ เม็ดจะไม่รีบเม็ดแต่งนะครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์100%บำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากทำให้รากยาวรากดูดซับสารอาหารได้ไกล จะนำพาสารอาหารมาเลี้ยงต้นทำให้พืชเจริญเติบโตไวนะครับ ออกรวงรวงจะออกเสมอเป๊ะเม็ดจะแต่งใสครับ ท่านใดสนใจโทรเลยครับ 0959612667 ครับ ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ